หมอครับ
ครับ
GL เรื่องแรกของ Original WeTV เรื่องนี้เป็นมาอย่างไงครับพี่หมอ
ได้ครับโอ้โหจริงๆแล้วกะจะมาบอกตรงนี้ว่าเป็นเรื่องแรกมีบางคนทราบก่อนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า QUEENDOM ซ่อนใจไว้ที่เธอนะครับเป็นโปรเจกต์สำคัญของ WeTV Original ของเราปีนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบเป็น GL เรื่องแรกของ WeTV เลยฉะนั้นแน่นอนครับพวกเราตื่นเต้นแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วความตั้งใจในเรื่องนี้นอกจากการที่เป็น GL Series แล้วเนี่ยในตัวของเนื้อหาเองเนี่ยเราก็อยากจะนำเสนอให้ซีรีส์นั้นสนุกมีมุมมองใหม่ๆในการเล่าเรื่องนะครับแล้วก็แน่นอนเราต้องไม่ลืมในเรื่องของ production ที่มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทีมงานที่ดีนะครับเราเลยมาเจอกับทาง Get More Film นะครับซึ่งแน่นอนในเรื่องของทีมงานที่มีคุณภาพทุกคนก็ใส่สุดฝีมือเนาะแล้วก็ในส่วนของนอกจากอย่างที่ผมบอกว่าในเรื่องราวที่เราสนุกเข้มข้นแล้วมีนักแสดงที่มีฝีมือทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็แน่นอนครับ production งานภาพต่างๆเนี่ยสวยงามแน่นอนผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้แค่มีกระแสในประเทศไทยเท่านั้นเพราะเราตั้งใจที่จะนำซีรีส์นี้ไปสู่ต่างประเทศให้กับทุกคนในทั่วโลกด้วยครับ
พี่หมอกเป็นครั้งแรกด้วยที่มีการร่วมกับ Get More Film
ใช่เป็นครั้งแรกเลย
พี่หมอกเล็งเห็นอะไรถึงก็โอเคร่วม
แน่นอนเราเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วต้องมีทีมงานต้องมีคุณภาพก่อนเนอะแล้วผมว่าในระหว่างการทำงานทีมงานก็ sync กันมากเลยพูดจาแบบเข้าใจกันแล้วก็เนอะเราเป็นแพลตฟอร์มบางครั้งเราเองก็อาจจะต้องมานั่งปรับอะไรกันหลายๆอย่างแต่ผมว่าทีมงานทุกคนเข้าใจกันได้นักแสดงก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนักนี่คุณผู้กำกับเก่งมากผมแอบไปดูที่กองถ่ายมานี่ ไม่ปล่อยเลยแม้แต่ช็อตเดียวก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่มีคุณภาพแล้วก็แน่นอนครับเรื่องนี้สนุกแน่นอน
เห็นบอกว่าเนื้อหามีความแปลกและแตกต่างจาก GL เรื่องอื่น
ใช่ครับแปลกแตกต่างนี้มี2คู่เนอะก็อาจจะนำเสนอคู่หนึ่ง น้องๆรุ่นวัยรุ่นหน่อยอีกคู่หนึ่งก็อาจจะโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะให้อรรถรสของเรื่องราวที่แตกต่างความสนุกแตกต่างเรื่องราวที่ต้องมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไร
ทาง Get More Film บ้าง กับความตั้งใจของทาง Get More Film ครั้งแรกที่ร่วมงานกับ WeTV
ค่ะ สวัสดีนะคะ บีมตะวันนะคะ ภานุสิทธิกร บีมเป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะคะ Queendom ซ่อนใจไว้ที่เธอนะคะ คือจริงๆ อยากขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอนเซปต์มานิดนึง อย่างทุกคนอ่ะก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเวลาเป็นเรื่องสลับร่างอ่ะมันยากใช่ไหมคะ
อืม
มันยากที่จะแบบ เข้าใจ character หรือว่าเจอตอนที่มันแบบสลับกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องเนี้ยมันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะว่าเราสลับแล้วเรามารักกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันเหมือนมิติของความที่เราเกิดการตั้งคำถามว่าเฮ้ยการที่เราไปรักคนที่หน้าเป็นตัวเราอ่ะมันจะเป็นยังไงถูกไหมคะ
อืม อืม
ทีเนี้ยการที่เราอ่ะพยายามหาคำตอบให้กับคำถามนั้นเนี่ยจริงๆมันเหมือนมันเพิ่มมิติของเรื่องให้เรา คือมันเพิ่มขยายจากว่าแค่ไปตกหลุมรักกันเอง ไปตกหลุมรักคนอื่นเนี่ย
อืม
แต่มันมีการตอบถึงเรื่องการรักตัวเองด้วย เพราะว่าเหมือนกับใช่ไหมคะ เราได้ explore แบบเฮ้ย เรารักอีกคนเฮ้ยแล้วการที่เรารักตัวเองมันเป็นยังไงนะคะ อันเนี้ยอยากให้ไปลองดูในซีรีส์กันมาก ๆ เลย แล้วก็จริงๆอยากชมนักแสดงอีกรอบนะคะ อย่างน้องๆเนี่ยคือจริงๆน้องๆทำให้งานบีมง่ายขึ้นมากนะคะ คือ ไม่อยากจะเชื่อว่าสองคนเนี้ยคือไม่ได้เคยเล่นแบบ เรื่องยาวอะไรขนาดนั้นกันมาก่อน คือ อันเนี้ยมันยากมันเป็นบทที่ยากจริง ๆ คือทั้งต้องมาสลับต้องรักกันต้องโหหลายอย่าง แต่คือน้องๆทำการบ้านดีจนแบบเวลาสลับบทตั้งต้นพลิกเป็นตัวที่สลับแล้วพลิกไปพลิกมาคือแบบเขาแบบทำได้เลยทำได้เร็วมาก คือแบบทีมงานทุกคนคือประทับใจน้องๆทุกคน แล้วก็อย่างหลินแพรวนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยคือแบบเขามีของของเขามาแน่นมากเลยค่ะ คือแบบเขา portrait แบบ ตัวละครได้แบบสวยงามมีเสน่ห์แล้วก็ทุกอย่างเลยทุกมิติ เรื่องเนี้ยนะคะ มีครบทุกรสหวานแซ่บสนุกบันเทิงตลก อยากให้ดูกันมาก ๆ เลย จริง ๆ อย่างที่พี่หมอกบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ คือทาง Get More เนี่ยเรา concern เรื่องคุณภาพ Quality มาก ๆ นะคะ อย่างไม่ว่าจะเป็น Art Direction หรือว่าการเล่าเรื่องต่างๆ Set up Styling เงี้ยค่ะ คือเราแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบสเกลที่ใหญ่มาก แต่ว่ายังไงก็ตามอ่ะเราพยายามให้ทุกๆ detail เนี่ย มันได้เต็มที่ตามที่เราต้องการค่ะ
ที่บอกเมื่อกี้ว่าพิถีพิถันมากเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทางแจ็คมอแบบโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เรา จริงๆ อย่างตากล้องนะคะ เราได้ตากล้องแบบเทพมากเลยค่ะ พี่แอนเนี่ยเป็นตากล้องคนแรกที่บีมเคยถ่ายด้วย แล้วก็ได้กลับมาเจอกันกับงานนี้ คือพี่แอนเนี่ยก็มีผลงานแบบดัง ๆ มากมายเลย ถ้าเกิดไปตามดูก็จะได้เห็นนะคะ ว่าแบบเขาผ่านผลงานเรื่องอะไรกันมาบ้าง แต่ว่าโหกับเรื่องนี้พี่แอน ก็เต็มที่มาก แล้วก็ได้จริง ๆ ได้ตากล้องอีกคนเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นตากล้องผู้หญิงมีสองคน มีตากล้องสองคนมีพี่แอนแล้วก็มีน้องฟางอีกคนหนึ่งค่ะ ก็จะได้มุมมองแบบในทางภาพของผู้หญิงมาด้วยค่ะ
ทุ่มเรื่อง production ไปมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับแจ็คมอบี
ให้บีเป็น Get More ไปเลยนะ
ไม่ใช่
เออ
งั้นถามนะครับผู้กำกับเลยครับ
ปุ๊บ
casting ชุดนี้
เรื่อง casting ก็คือตอนเราตั้งต้นมาเรามองหาบท สำหรับให้ปริ้นกับเลก่อน เราไปสะดุดตากับแพมตอนที่น้องอยู่ช่วงเอเชีย เรารู้สึกว่าเขาดูมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความดึงดูดมีเสน่ห์มาก ๆ เลย เราก็เลยลองเอาเขาเป็นสารตั้งต้นเพราะรู้สึกว่าเขามีออร่าความเป็นนางพญาประมาณนึงที่มันดูน่าสนใจ ส่วนน้องเอาหวงอะเราไปสะดุดตาจาก IG เราคิดว่าเขามีความสวยที่ดู fierce แต่พอมาเจอตัวจริงแล้วอะเรารู้สึกว่าเขาเข้าถึงง่ายแล้วก็น่ารักมันเลยมีความ contrast กันแล้วพอเขามาเข้าคู่กันอะมันก็เป็นเคมีที่แบบสดใสใหม่ๆที่เราคิดว่า GL ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนของหลินกับแพรวอะหลินเนี่ยจริงๆเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันอันนึงเหมือนกันเพราะจริงๆอะมีนึกถึงอยู่แต่ไม่กล้าไปทาบทามเพราะเขาจะมารับงานเราไหมนะจนกระทั่งบีมได้ไปเจอเป็นอันนึงแล้วก็เราไปทาบทามว่าสนใจไหมแล้วก็โชคดีมากที่เขาสนใจแล้วตอนคุยกันกับหลินอะหลินก็เป็นคนจิ้มมาเลยว่าฉันอยากเล่นเรื่องนี้กับแพรวเท่านั้น
อื
อ๋ออย่างนี้เลย
ม
ใช่แล้วพอมา test เคมีกันก็เป็น เรียกว่าเคมีปีศาจได้เลยเราก็เลยต้อง
เออ
confirm ไปเลย
มันตรงกับบุคลิกตัวละครตามที่อยากจะได้ไหมคะ
จริง
ทั้งสี่คน
จริงๆของแพมกับหวงค่อนข้างเข้ามากๆเลยโดยเฉพาะต้องไปรอดูตอนเวลาเขาสลับร่างแล้วจะยิ่งเข้าไปยิ่งกว่าเดิมเพราะแทบจะเล่นเป็นตัวเองกันเลยด้วยซ้ำ
อืม
ส่วนของหลินกับแพรวอะค่ะถ้าเกิดตามนิยายจริงๆไม่ได้เป็นคู่กันแต่เราก็อยากจะได้แบบเคมีที่มันเป็นดูผู้ใหญ่ขึ้นนิดนึงก็เลย
อืม
ลองให้ทีมบทของเราลอง work ดูก็ได้
ก็ขอเสริมนะคะคือตอนแรกที่หลินได้คิดว่าจะเล่นเรื่องนี้ค่ะหลินก็พยายามช่วยทีมหาว่าแบบใครที่เรานึกถึงแล้วก็อยากจะทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยหลินกับแพรรู้จักกันอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถามว่าแพรสนใจไหมทางค่ายสนใจไหมทาง Get More Film ทางวีสนใจไหมแล้วก็ ค่ะตามนี้ค่ะ
อ้าวหลิงก็จิ้มเราเลยแพรวคือยังไง
คือแพรว่าไอ้จิ้มมันไม่ได้ถึงกับจิ้มขนาดนั้นคือเขาเสนอแล้วเขาเล่าเรื่องโปรเจกต์นี้ให้ฟังแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการ casting แล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของ พี่ๆหลายๆคนคือมันไม่ใช่แค่แพรกับหลินสองคนใช่ค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสและการทั้งทาง WeTV แล้วก็ Get More Film ด้วยค่ะ
เมื่อกี้พี่ผู้กับพี่โมได้บอกว่าหลิงอยากเล่นเรื่องนี้เลยทำไมหลิงถึงอยากเล่นเรื่องนี้เลย
จริงๆหลินได้คุยกับพี่บีวันนั้นแล้วก็เห็นเราตามความมุ่งมั่น <laughs> คือเรารู้สึกว่าทีมงานหรือผู้กำกับโปรดิวเซอร์ที่แบบว่ารักในตัวงานในผลงานที่ออกมาในตัวบทอะไรแล้วเขาเชื่อหลินรู้สึกว่ามันจะทำให้เขาถ่ายทอดออกมาได้ดีแล้วหลินรู้สึกว่าโอเคเราเห็นสิ่งนั้นแล้วเราก็อยากทำงานอยู่แล้วเราก็อยากเราเป็นคนแบบว่า เราเป็นคนบ้าพลังแล้วก็อยากได้คนที่บ้าพลังเหมือนกันในการทำงานอย่างเงี้ยแล้วหลินรู้สึกว่าโอเคถ้าคุยรู้เรื่องการทำงานก็สนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้ทำงานกับคนที่รู้จักกันได้ก็จะ happy ฝ่า
ได้แพรวเป็น partner อีกเงียบพี่เลย
จีบทุกคนจีบทุกคน
จีบทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเหรอ
ฮะ
คนเดียวค่ะ
อืม
อาทางฝั่งน้องๆสองคนบ้างอ่ะ
ค่ะ
แพมกับอาหัว เป็นไงฮะกับการเข้าร่วมโปรเจกต์นี้
ก็เป็นโปรเจกต์แบบ ซีรีส์ยาวๆ ครั้งแรกของหวงก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นสิ่งที่รอคอยมานานมาก
กับอาการเป็นไงบ้างกับการมาทำงานด้วยกันสอง
ของห่วงโอเค
หัวกัน
ผมก่อนผมก่อนนะผมก่อน
ห่วงเคยทำงานร่วมกับพี่บีมตอนเล่นโฆษณาเรื่องแรก ตอนนั้นอายุ 15 ค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันในซีรีส์เรื่องแรกอีก 5 ปีค่ะวนกลับมาเจอกัน แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นให้กับ WeTV Original ค่ะ
เอาแพมแล้วลูก
ตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูมีไปแข่งช่วงเอเชีย แล้วก็ไม่ได้หันมาจับการแสดงประมาณสักพักหนึ่งเลย แล้วพอได้มาจับก็ได้บทสลับร่างเลยซึ่ง โหดอยู่ค่ะ แต่ว่าสนุกมากๆเลย พอได้ทำงานกับห่วงแล้วได้เหมือนแบบ match energy กันได้เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็คือตื่นเต้นลุ้น
อันที่บอกครับมันมีความท้าทายหรือกดดันมากน้อยขนาดไหนครับ WeTV เพราะว่าเป็น GL เรื่องแรกและช่วงหลังๆมีคนทำ
ใช่
GL กันเยอะมาก
ใช่เราก็ต้องผมว่าเราก็ต้องศึกษาข้อมูลกันเยอะพอสมควรเนอะแล้วก็ต้องบอกว่า GL ปี 2 ปีนี้ก็ค่อนข้างมาแรงทีเดียวเนอะแต่ละเรื่องเขาก็ออกมาด้วยสไตล์ต่างๆกัน เราก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะทำในสไตล์ของ WeTV Original อย่างไรที่แตกต่างและน่าสนใจ เพราะเรารู้จักคนดูในแพลตฟอร์มเราดีที่สุด แล้วเราก็มีทีมงานมีนักแสดงที่มีฝีมืออยู่กับเราแล้ว ฉะนั้นผมว่ามันเป็นการเวิร์กช็อปร่วมกัน แล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุด ก็ค่อนข้างใช้เวลาการทำงานกันพอสมควรเลยครับ
มันยากไหมกับการตีโจทย์ครับเพราะว่าทุกค่ายเขาก็ทำเหมือนกันหมด มันเป็นโจทย์ที่รู้สึกว่าต้องไปแบ่งชิ้นเค้กตรงนี้มันยังไงบ้าง
ผมคิดว่าเป็นโอกาสเนอะคือผมรู้สึกว่าคือก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะรู้จัก BL มาเยอะ แต่ GL อาจจะแบบเอ๊ะนานๆมาที ผมคิดว่ามันก็เป็นความยากและความท้าทายของทีมงาน ผมเชื่อว่าความเป็น GL หรือคนที่ชอบดู GL ก็จะ มีความพิเศษของเนื้อเรื่องของเขา มีความจิ้นที่แตกต่างจาก BL อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำไงให้เป็นมุมมองใหม่ๆในเรื่องของเรา และอย่างที่ผมบอกว่าเป็นโอกาส ผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสที่ตอนนี้คนหันมาดู GL มากขึ้น ไม่ใช่กลุ่มที่เคยดู GL เดิม แต่อาจจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากขึ้น ด้วยความที่ทุกๆเจ้าก็พยายามผลิตผลงานที่ดีออกมา เราเองก็มีของดีเหมือนกัน ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามดูครับว่าของเราจะมีความแตกต่างและน่าสนใจอย่างไร
คาดหวังความเป็น global ยังไงครับไปไกลได้แน่นอน
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนอะคือจริงๆแล้วพอเริ่มเปิดโปรเจกต์มา พอเริ่มออกในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์เนี่ยต่างแฟนต่างชาติก็เริ่มติดต่อเข้ามาละ ผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้ว WeTV เนี่ยเรามีเครือข่ายต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่เคยเห็นเราทำ GL มาก่อน ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีแน่นอน อย่างแรกๆใกล้มือประเทศเราที่แถวๆเอเชียเนี่ยมาแน่นอน เดี๋ยวดูซิว่าจะไปไกลถึงขั้นไหน
แล้วผมฝากเลยครับสำหรับโปรเจกต์นี้
ครับ
ความน่าสนใจเอา
ได้ครับก็ ครับผม
ฝากความน่าสนใจของ
อ๋อครับก็ต้องฝากนะครับWeTV Original อีกเรื่องหนึ่งเป็น GL เรื่องแรกนะครับQueenDOM ซ่อนใจไว้ที่เธอนะครับ ทีมงานตั้งใจกันมาก แล้วก็นักแสดงของเราเองก็มีความสามารถแถมหน้าตาดีมีเสน่ห์ทุกคนด้วย มีใบไปสลับร่างแล้วจริงๆแล้วทุกคนอาจจะเดาได้ว่าแบบเอ๊ะสลับร่างแล้วยังไงต่อต้องให้ไปดูจริงๆเพราะว่ามันจะแตกต่างแล้วสนุกกว่าเรื่องอื่นแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามี2คู่เนอะใครที่ชอบจิ้นแนวแบบน้องๆหน่อยก็จะมีคู่นี้นะครับเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็โตๆมาหน่อยเซียวๆหน่อยก็จะมีคู่นี้นะครับก็แน่นอนทีมงานอย่างคุณบีมและ Get More Film ก็ตั้งใจให้ภาพออกมาสวยงามเต็มที่ทางโปรดิวเซอร์เองก็ ศึกษาข้อมูลหาทุกอย่างให้โดดเด่นกว่าเรื่องอื่นๆในตลาดผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นกระแสอย่างที่ผมบอกไม่ใช่แค่เมืองไทยแต่ว่าจะไปถึงทั่วโลกแน่นอนครับ spoil แค่นี้พอเนอะ <laughs> ไปดูกันต่อเองนะครับวันที่ 14 สิงหา อย่าลืมที่ WeTV Original นะครับ